สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับอุไรสวนไม้มงคลกันอีกครั้ง วันนี้จะพามาชมอโกลนีมาที่มีชื่อว่าไข่มุกอันดามันค่ะ เธอหายากอยู่อีกตัวหนึ่งค่ะ สวยค่ะเนี่ยค่ะ เธอมีทรงก้านที่ยาวค่ะ ทรงพุ่มที่สูงโปร่งค่ะ ก้านยาวค่ะ เนี่ยค่ะ สวย เรามาดูรายละเอียดกันค่ะ เริ่มที่ใบค่ะ ใบของน้องเนี่ยค่ะ จะมีลักษณะอ้วนกลมค่ะ เนี่ยค่ะ รูปไข่มั้งคะเนี่ย หรือจะมองว่าคล้ายใบโพก็ยังไม่ถึงจะใช่ เป็นรูปไข่แล้วกันค่ะ อ้วนๆเป็นรูปไข่ค่ะ แล้วก็ขอบเนี่ยจะเป็นสีเขียวเข้มค่ะ ปลายใบแหลมค่ะ เนี่ยค่ะ ขอบเป็นสีเขียวเข้มแล้วแลบ เออเรียบค่ะ พูดผิดอีกแล้วมาแลบ <laughs> ขออภัยค่ะ พูดผิดอยู่เรื่อยค่ะ แล้วก็เอ่อใบใบของน้องเนี่ยจะเป็นร่องค่ะ เป็นร่องแล้วก็มีเส้นเอ่อก้างปลาเนี่ยค่ะ เป็นเส้นเล็กๆบางๆค่ะ พื้นของใบนี่ค่ะ จะเป็นสีเหลืองอ่อนๆ กัดชมพูค่ะ ออกอืมเป็นชมพูอ่อนแล้วกันค่ะ โดยมีโดยมีลายเนี่ยค่ะ ลายเป็นสีเขียวเข้มอยู่ปะปลายค่ะ เนี่ยค่ะ กระจายอยู่ทั่วใบค่ะ เนี่ยค่ะ บางใบก็จะเป็นเหมือนเอ่อกัดสีเหมือนออกสีเขียวมิ้นท์นะคะ เนี่ยค่ะ สีเขียวที่อ่อนๆค่ะ บางใบกัดเป็นออกสีชมพู แล้วก็มีลายเอ่อพื้นจริงๆเป็นสีเขียวเข้ม แล้วก็จะมีสีเขียวมิ้นท์เนี่ยค่ะ กระจายอยู่ปะปลายทั่วใบ ขอบเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวเข้มค่ะ ปลายใบก็แหลมค่ะ เนี่ยค่ะ ใบน้องรู้สึกจะมีพลิ้วนะคะ บิดพลิ้วนิดนึงค่ะ เนี่ยค่ะ พลิ้วค่ะ ส่วนในใบที่ใบเล็กเนี่ยก็ก็โชว์ว่าพลิ้วอยู่เหมือนกันนะคะ บิดพลิ้วนิดนึงค่ะ เป็นขอบใบที่เรียบแล้วก็มีความมันวาวค่ะ เนี่ยค่ะ มาดูที่ก้านต้นของน้องค่ะ เป็นกาบค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นกาบมีร่องค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นกาบมีร่องต่อด้วยก้าน ก้านของน้องจะกลมค่ะ กลม ก้านมีสีเขียวเข้มค่ะ เนี่ยค่ะอ๋อเส้นก้างปลาของบนใบ บางบางใบเนี่ยจะเป็นสีเขียวเข้มค่ะ ต่อจากก้านเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แต่บางใบที่กัดสีชมพูเนี่ยค่ะ อันนี้กัดสีชมพูค่ะ เส้นแกนกลางใบเนี่ยค่ะ จะเป็นสีเดียวกับใบสีออกออกชมพูค่ะ เนี่ยค่ะ ต่อด้วยก้าน ซึ่งก้านเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียวเข้มค่ะ แล้วก็ใต้ใบของเขาอะค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นเหมือนด้านบนค่ะ เพียงแต่สีจะอ่อนกว่าค่ะ ใบที่กัดกัดสีเอ่อเขียวมิ้นท์เนี่ยค่ะ แกนกลางใบจะเป็นสีเขียวเข้มด้านล่างใบเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นสีเดียวกับก้าน เรามาดูสีที่กัดออกชมพูเนี่ยค่ะ ใต้ใบของเขาเนี่ยค่ะ ใต้ใบของเขาเส้นแกนกลางใบจะเป็นสีเขียวเข้มค่ะ ส่วน เอ่อ บนเนื้อบนใบด้านด้านล่างใบเนี่ยค่ะ จะเป็นสีเดียวกับด้านบนเพียงแต่จะซีดค่ะ เนี่ยค่ะ ค่ะ เขาจะมีความสวยสวยในลักษณะ เอ่อ ที่แตกต่าง ลักษณะของเขาจะเป็นทรงที่โปร่งอะค่ะ เนี่ยค่ะ ทรงพุ่มของเขาเป็นทรงพุ่มที่โปร่ง มาดูด้านวัสดุต้นก้านก็ใช้บอกไปแล้วเนาะว่าต้นของเขาเป็นกาบ แล้วก็ก้านของเขาจะกลมค่ะ มีร่อง มีร่องตรงส่วนที่เป็นกาบค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มาด้านการดูแลค่ะ อโกลนีมาทุกตัวชอบแสงแดดรำไรค่ะ รับแดดตรงไม่ได้ค่ะ เพราะว่าใบไหม้แน่นอนค่ะ มาด้านวัสดุปลูก วัสดุปลูกก็เน้นโปร่ง เอ่อ ร่วนระบายน้ำได้ดี ถ้าเพื่อนๆพี่ๆสะดวกที่จะหาวัสดุ เอ่อ อย่าง อย่างใบก้ามปูหมักเนี่ย คือทางสวนสะดวกเนาะ เพราะว่า เอ่อ รับมาจากทางคุณอาทิตย์สงพันธ์เนี่ย ทางเมืองกาญนะคะ ส่งให้ได้ตลอดทั้งปีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าฝนที่ ที่จะหายากเนี่ย เอ่อ เพราะทางคุณอาทิตย์เขามีแหล่ง เอ่อ เก็บ เอ่อ พวกวัสดุตรงนี้ค่ะ ใบก้ามปูส่งได้ตลอดทั้งปี ทางสวนเราก็ใช้ของ ของแกมาตลอด เพราะว่า เอ่อ วัสดุของแกอะ ก้าม ก้ามปูอะ ใบก้ามปูแกจะหมัก แล้วก็ เอ่อ มันจะเปื่อยร่อน เอ้ย ยุ่ย เปื่อย แล้วก็ไอ้นั่นง่ายอะค่ะ ย่อยสลายง่าย เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นใบ ใบก้ามปูที่เพิ่งร่วงลงมา แล้วก็แค่เปลี่ยนสีเฉยๆอะไรเงี้ย เขาผ่านการหมัก เราก็ใช้ เอ่อ บริการจากคุณอาทิตย์เนี่ยตลอด ส่วน เอ่อ วัสดุที่ ที่ปลูกก็อย่างใบก้ามปูเราจะไม่ใช้แบบร่อนค่ะ แบบร่อนแน่นๆ เป็นใบเล็กๆเล็กๆย่อยๆไม่เอาค่ะ แบบป่นนะคะ มันจะแน่น ก็จะใช้ใบก้ามปูที่มีลักษณะใบเป็นทั้งใบเนี่ยค่ะ ใบหยาบนี่ค่ะ มีก้านเล็กก้านน้อยเขาติดมาด้วย ก็จะหักง่าย เพราะว่ามันผ่านการหมักมาแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะทำให้ดินเราโปร่ง โปร่งร่วนซุยระบายน้ำได้ดี ก็โดยการผสมเพอร์ไลท์เข้าไปอีกด้วย เพิ่มความโปร่งของวัสดุปลูก แล้วก็กาบมะพร้าวสับเนี่ย ก็จะใช้สับเล็ก ไม่ใช่ป่นนะคะ ไม่ใช่แบบป่น ก็จะเป็นสับเล็กค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ที่ลืมไม่ได้เลยที่สวนมูลไส้เดือนค่ะ มูลไส้เดือนก็สั่งมาจากนู่นแล้วค่ะ ที่บริษัทเก่าค่ะ น้องหมูที่ฟาร์มของ เอ่อ พึ่งตนเองค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงของ ของศูนย์ที่บริษัทเดิมค่ะ เพราะว่าเขาจะมีส่วนของศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงด้วย ก็มีมูลไส้เดือน ก็จะสั่งจากทางน้องหมูเนี่ยประจำค่ะ ก็เอามาใช้ก็ เอ่อต้นไม้ก็จะสวยแบบที่เห็นเนี่ยค่ะ วัสดุปลูกก็จะผสมก่อนปลูกก็จะมีมูลไส้เดือน มีกาบมะพร้าวสับ มีเอ่อใบก้ามปูหมัก แล้วก็เพอร์ไลท์ค่ะ เพิ่มความร่วน เพิ่มความโปร่งระบายน้ำได้ดีของเอ่อ ของเอ่อวัสดุปลูกค่ะ แล้วก็กระถางค่ะ การเลือกกระถางก็จำเป็นค่ะ กระถางก็อย่าไปเลือกใบใหญ่เกินความจำเป็นค่ะ เพราะว่าการใช้ใช้กระถางที่ใหญ่เกินไปน่ะ ใช้วัสดุปลูกเยอะ การรดน้ำก็จะอุ้มน้ำเยอะ แล้วก็เกินความต้องการของต้นไม้เราเอาไปใช้ประโยชน์นะคะ จะเป็นผลเสียกับระบบราก มันอุ้มน้ำมากก็ไม่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นเลือกแต่พอดีพอเหมาะกับต้นไม้เราค่ะ แล้วก็ เอ่อรูระบายก้นกระถาง ถ้าก้นกระถางแบบ เอ่อรูระบายทีๆทางสวนจะไม่เลือกเลยค่ะ บางกระถางบางรุ่นทำมาโอ้ยสวยค่ะ แต่ว่า รูไอ้ระบายน้ำน่ะทำเหมือนตะแกรงเลยค่ะ ทีๆแบบนั้นไม่เอาค่ะ เพราะว่าการรดน้ำการดูแลไปเรื่อยๆเนี่ยวัสดุต่างๆมันย่อยสลายเนาะ มันก็จับเป็นก้อนก็อาจไปตก อุดตันรูกระถางได้ เพราะรูกระถางเป็นแบบตะแกรงไม่เอาค่ะ ทางสวนสวยยังไงก็ไม่เลือกค่ะ ขี้เหร่แต่ว่าก้นกระถางพอเหมาะ พอควรก็เอาค่ะ แต่ทางสวนจะเน้นสีขาวกับสีใสค่ะ เนี่ยค่ะ สวยชอบค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นความชอบส่วนตัวค่ะ เนี่ยค่ะ จะใช้กระถางขาว กระถางใสๆ กระถางดำก็มีส่วนน้อยค่ะ เพราะช่วงที่กระถางขาดนะคะ มีไงก็ต้องเอาอย่างนั้นนะคะ ค่ะ จะมีช่วงหนึ่งกระถางขาดมาก หายากค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ การดูแลอโกลนีมา แล้วก็การ อยู่แสงรำไรจะดีกับเขา วัสดุปลูกก็เน้นโปร่ง อ๋อ อีกอันนึงก็ลืมไม่ได้เหมือนกันค่ะ วัสดุรองก้นกระถางค่ะ เนี่ยค่ะ ทางสวนจะใช้กาบมะพร้าวสับค่ะ กาบมะพร้าวสับหยาบ แล้วก็บางครั้งก็ใช้เป็นถ่านค่ะ ถ่านหุงต้มเนี่ยค่ะ ถ่านปิ้งย่างเนี่ยค่ะ ถ่านดำอ่ะทุบหยาบ เอารองก้นกระถาง สาเหตุที่ต้องรองก้นกระถางเน้นทุกครั้งเลยก็คือเนี่ยค่ะ วัสดุปลูกเรามันชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนาะ ถ้าไม่รองก้นกระถางเนี่ย มันร่วนมันโปร่งมันซุย มันก็ร่วงค่ะ ร่วงลงไปจนก้นกระถางโบก็มีค่ะ เพราะฉะนั้นต้องรองก้นกระถางก่อนปลูก ก่อนลงวัสดุปลูกค่ะ เนี่ยค่ะ การดูแล การดูแลระหว่างการดูแลเลี้ยงดูว่าเขาให้เขาสวยงามเนี่ยค่ะ ปุ๋ยหลักปุ๋ยรองก็มีความจำเป็นค่ะ ก็มีแบบผสมน้ำพ่นก็ได้ มีแบบเม็ดโรยๆก็ได้ค่ะ ใช้ค่ะ ต้องใช้ว่าดูอุ้ยดูว่าทำไมต้นไม้ชั้นใบมัน ไม่ส่องประกายมั่งวะทำไมมันไม่สวยก็เริ่มเลยค่ะ ให้ปุ๋ยให้ธาตุเสริมค่ะ อ๋อเพราะว่าเราดูแลเขาอยู่ตลอดเนี่ย เราจะรู้ว่าไม้ของเราเนี่ยมันจะแสดงอาการบอกเรา เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ใจเขาอะค่ะ ว่าเขาชอบอะไรอยู่ยังไงค่ะ แล้วก็การเลี้ยงต้นไม้ก็จะเป็นการง่ายค่ะ ถ้าเราใส่ใจ บางคนจะบอกว่าโอ้ยอโกลนีมาเลี้ยงยากไม่ยากหรอกค่ะ เพียงแต่ให้รู้ว่าเขาชอบน้ำมากน้ำน้อย เขาชอบวัสดุปลูกที่โปร่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แดดรำไร พื้นฐานตรงนี้ถ้า จัดการได้ต้นไม้เรางามแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ขอฝากคลิป ไข่มุกอันดามันไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้อ๋อลืมฝากค่ะ ถ้ามีประโยชน์ก็ กดติดตามให้หน่อยนะคะ พอเป็นกำลังใจค่ะ จะได้ทำคลิปแบ่งปันกันชมค่ะ ช่องทางในการติดต่อค่ะ ก็มีเพจ Facebook อุไรสวนไม้มงคล ช่องก็เป็นช่องอุไรสวนไม้มงคลค่ะ แล้วก็เบอร์โทรติดต่อหรือ Facebook ส่วนตัว เอ่อ Facebook ส่วนตัวก็เป็นพรมผลอุไรสะกดเป็นภาษาอังกฤษค่ะ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด สำหรับวันนี้ขอสวัสดีนะคะ